ครับสวัสดีครับนี่คือบ่าวลาพี่น้องเด้อ วันนี้จะต้มมาม่าด้วยขวดเบียร์พี่น้อง มาม่าด้วยขวดเบียร์ โดยเชฟออน
เดี๋ยวถ่ายแค่นั้นก่อนเดี๋ยว ก่อนไปถ่ายอีกทีนึง
นี่เราก็ อยู่ป่าอยู่กับพี่น้อง เนาะ หากินลำบากพี่น้องเอ้ยก็อย่างนี้แหละ คนเราก็ต้องมีทักษะส่วนตัวพี่น้องเนาะ
มีหมอเนาะ
ไม่มีหมอไม่มีอะไรเนี่ย ต้มมาม่าด้วยขวดเบียร์นี่ เอาละเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิต
มีไหนก็เอานั่นเนี่ย
เนี่ยภูมิปัญญาของคนที่อยู่ไร่อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง
แต่ก่อนเนี่ยเขาให้
ทีมงาน ตอนนี้เราอยู่ไร่พี่น้องทีมงาน ส่วนคนนี้พี่น้องเลย รอไหวรอมาไหวสักก่อนเลย อิ่มแล้ววะ ใส่อิ่มเลย
เกือบแล้วรอมาไม่ไหว
รอไหวพี่น้องนี่ครับ เรามาอยู่ไร่อยู่นาแล้วก็นี่แหละพี่น้องต้องหาเขาไม่กิน เพราะว่าหมอเขาเราไม่มี โอ้ยหิวใส่หิวจัด แกง
ยังดีนะที่มีถั่วชาม
ยังมีไปชามมาเนาะ
อะไรก็ได้ แต่ก่อนเนี่ยใช้ใบตองกล้วยนะครับกับใบตองพวงครับ พอข้าวสวยข้าวเหนียว แต่เดี๋ยวนี้มันหาเจ็บไม่ได้แล้วใบตองกล้วยตองพวง
โอ้อุปกรณ์พี่น้องมีถังน้ำแข็งพร้อมด้วยพี่น้องแต่ถึงว่าเป็นคน
มีครับ โอ้น้ำแข็งเต็มครับเนี่ย
เป็นชาวไร่ชาวนานี่มีพี่น้องเตรียมพร้อม
มีทั้งเอ็มลงเอ็มร้อยโอ้โหอาหารไฮโซทั้งนั้นมีแต่สมัยใหม่
ไฮโซไฮโซไฮ
อาหารไฮโซก็มีมั่ง แต่ว่า อาหารส่วนมากกินอาหารพื้นๆทั่วไปแล้วแต่จะหาได้ ตำลึง ต้มใส่มาม่า
โอ้นี่ตำลึงพี่น้อง
เยอะแยะ งูเขียวข้างรั้ว บนยอดไม้ปลายไม้บ้างอะไรบ้างงูเขียวเยอะ เอา ไทยเรื่องเนาะไทยเรื่องโคราชเนาะไทย
ไอ้เยอะ
ผสม
ไอ้ดึง
หลายหลายภาค เรื่อยๆ คนถ่ายก็ต้องแบบนี้ด้วยนะครับไม่งั้น
รุ่นใหม่
ถือกล้องไม่ไหว
มือสั่น
ไม่งั้นจะสั่น
นี่ พี่น้องเก็บมาม่าเลยนี่มาม่าเรามาจากบ้านพี่น้อง
เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายทำปลาไหลให้ดู จับปลาไหล
ปลาไหลท่านี้ตัวเท่าแขนพี่น้องเขาบอกว่า
เป็นโลครับ
ตัวเป็นโล
โลเป็นโลโลครึ่งก็มีครับ
มาดูขวดเราพี่น้องเราเริ่มเดือดแล้วเริ่มละเริ่มร้อน เปลี่ยนมุมใหม่พี่น้องคนหลาย นะปากมากขาดหัวนี่คนโคราชบ้านนี้ก็อย่างเงี้ยพี่น้องเอ้ย กินง่ายอยู่ง่าย มาอยู่ไรอยู่นาก็นี่แหละหาอุปกรณ์เอง ฟืนหายากที่ไหนเรา ต้นมันเอง ต้นมันมาทำ แต่บอกตรงว่าบ่าวโคราชมาอยู่แบบวิถีชีวิตของคนอีสานแบบบ้านเองนี่โอ้พี่น้องมีความสุขหลายแต่ ปกติเป็นเชฟอยู่ในครัวโอ้เหนื่อย
ไม่เท่านั้นเลย
มาอยู่อย่างนี้ได้ผมคิดได้อะไรมันได้ใช้ชีวิตได้ใช้สมองบ้างอะไรพี่น้องได้ออกแรงบ้างอะไรเงี้ยมันเนี่ย มันก็อยู่ได้พี่น้อง พี่น้องบางคนตกใจไปเลยบ่าวโคราชอยู่ดีทำไมมาถอนมันมาปลูกมันมาอะไรเนี่ยบ่าวโคราชทำได้ทุกอย่างพี่น้องทำได้ทุกอย่างหมดเลย กินเหล้าขาวทั้งนั่นแหละจนลิ้นเสีย
<laughs>
บางทีพูดถ้าเราไปอยู่กับคนลาวเราก็พูดลาวอยู่กับไทยก็พูดไทยนะพี่น้องเพราะว่าโคราชมีหลายภาษาเหมือนกันมีทั้งเขมร โตนาเขมรกับโตนาไปไหนสะเดยอะไรประมาณนี้พี่น้อง โมโหบ้ายเอามากินข้าวมาอะไรอย่างเงี้ยผมตึกก็กินน้ำประมาณนี้แหละ
ด้วยก็สวยด้วย
จะโดยจะโดยเนี่ย มาเนี่ยเบาเราพูดได้พี่น้องพูดได้เพราะว่าตระกูลก็พอใช้ได้เหมือนกัน
กินน่ะ
รอน้ำมันเดือดพี่น้องรอน้ำมันเดือดพี่น้องเนาะ
ได้นะ
ไปมาก่อน
บ่าวโคราชก็มีห่อเขา
วันยาวมาแล้วพี่ไก่
วางดีเลยบ่าวโคราชคิดมากหรอก บ้านกินนี่ต้มไก่นี่นะ
ต้องไป
โอ้
เยอะแต่ต้องยอม
ไปออมเลยโอ้ไปออมพี่น้อง
รอเลย
ไปออมนี่ภาษาโคราชไปออมแต่ว่าภาษาเราเรียกอะไรผักขะแยงหรือภาษาแต่ว่า บ้านฉันเรียกไปออม ญี่ปุ่น จาก
ญี่ปุ่น
ไม่รู้เลยญี่ปุ่นนี่ไม่รู้เรื่องเขาเลย
ภาษาสูงไป ไม่ไหวหรอก ยีฮัทไม่ถึง เกือบยังเกือบเดือน
รอเด้อรอเด้อผู้ชมเขารออยู่ด้วยน่ะ พึ่งกันเด้อ
เขาอยากเห็นไอ้
คลิปมันเดินอยู่เด้อ
เขาจะเห็นขวดเดือด
พัดแตงมันเดิมพี่น้องเขา พัดแตงมันเดิมแหละ
อันนี้
ต้มน้ำซุป
ไอ้ต้มน้ำซุปอันนี้
เบาวางนี่พี่น้องมีอะไรเขากินกันนี่แหละพี่น้องมีอะไรเขากินกันนี่แหละ
มีอะไรก็กินแบบ บ้านนี่ครับ
นั่นแหละผมเป็นนี่แหละพี่น้อง
ไม่ยาก
นี่เวลาปั๊บแล้วโยนเลยพี่น้องโยนปุ๊บถึงเราไปเก็บใหม่
ไป
สบาย นี่จานเดียว นี่จานหมอน
ถือว่าธรรมชาติด้วย มีทุกจานแล้ว
โอ้นี่ไม่สนใจใครเลยกินอย่างเดียวเนาะนี่เนาะ อร่อยหลายเลยเนาะ
เห็นเนาะ
โอ้ย มีการมันดอมมองหน้ากล้องนะพี่น้องว่าโอ้ยเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวไปดูกันว่าดูคลิปเจ้าของว่าถึงขนาดไหนเนาะว่าอีกเนี่ย นี่แหละพี่น้องสนุกสนานธรรมชาติธรรม คนอีสาน โคราชโคราชเลยแบบโคราชโคราชเลยแหละ
ยอด
เดี๋ยวเรารอมาม่าพี่น้องมาม่าต้มนู้นคนละหุ่นอยู่ นี่เป็นไรมันป่ามัน
คนโคราชบางเองแม่สุขสายกันดอก
ทำอะไรเจ็บตะลึงไปใส่มาม่านี่ นั่นดูพี่น้องดูดิคนเรา
ไปเจี๊ยบไปเจี๊ยบเจี๊ยบไปเจี๊ยบไก่
ไม่ใช่ตำลึงนะงูเขียวงูเขียวงูเขียวข้างวัว
ตอน ไปเจี๊ยบไก่
มีใครเยี่ยวดอกนอกจากข้าง มาให้พี่น้องเขา ดูรอยข้างมึง ดูรอยยากเป็นไง
พี่น้องก็อยู่ตรงไหนก็กินได้หมดอะคนโคราชพี่น้อง ถ้าเป็นอาหารได้กินได้หมด แม้กระทั่งใบมันยอดมันก็จะกินก็สมตำได้เลยอ่ะ
งูเขียวเนาะ เขียวข้างรั้ว
นี่จ่าทอน ขวดเริ่มเดือดแล้วพี่น้องน้ำเริ่มล้น หรือยัง ไปนอกวัดว่าเว้ย
เดี๋ยวไปดูดีก่อน
ยัง ดอกผมลง
แต่ผมลง คำว่าหงลอมผมลงในที่นี่ก็หมายถึงพี่น้องก็คือลักษณะสุมแหละสุมไฟข้างๆมันแรงๆนะ ก็โหมลง มันแปลได้ดิ้นได้พี่น้องมันแปลได้ดิ้นได้
ความเร็วเดือด ไปคลองหน่อยถูกไหม ขึ้นไปปวด
นู่นก็ ลุงกำลังย่ำทางว่าจะเข้าไปเอามันพี่น้องว่าจะมันเรามาถอนไว้ที่ย่ำทางด้วยให้มันแน่นไว้แล้วก็จะวิ่งรถไปนะพี่น้อง ลุงเองแหละ ให้ย่ำทางย่ำทางไว้ย่ำทางย่ำทาง มันแน่นไว้ถึงเวลาแล้วขนออกมาเลย นี่แหละการประสบการณ์
ก็เหลือ
เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง
ร้อน เลย ไม่ดีเนี่ย
บอกเขาเลยเด้อทอนเลยทำไงบอกเขาด้วย
นี่นะครับเห็นอยู่ครับไม่ต้องบอกอะไรมาก รู้อยู่เนาะ ขวดเบียร์ต้ม พอเดือดปั๊บก็เอามาใส่กินได้ แล้วกินข้าวเสร็จก็ตันหัวจุดเลย
ดูก่อนมีครบเลย ตั้งเรื่องเก็บไปกินพี่น้อง เดี๋ยวจากเขาลงว่าเดี๋ยวสักหน่อยก็เดือดละ นี่ภูมิปัญญาจริงๆนั่นน่ะเบาละเพิ่งเห็นแล้วเนี่ย คลิปแรกที่เบาละได้ลงต้มขวดมาม่าด้วยขวดเบียร์เนี่ย เห็นแล้ว อย่าลืมติดตามหลายๆเด้อติดตามเบาละที่ได้หลายสักครึ่งแสนก็พอละได้มากหรอก หลายมันก็ดีไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรหลายมันก็ดี แต่หมื่นขึ้นก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจ
ขอไฟใส่ขอไฟใส่น้อย
ตรงไหนพี่น้องอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยว บ่าวเราจะพยายามจะตอบทุกคนแหละบางทีถ้ามีเวลาตอบทุกคนเลย ถ้ามีเวลาก็ไม่มีถ้ามีเวลาก็จะว่ากันเด้อแต่ว่า จะดูคอมเมนต์แทบ ทุกคลิปแหละ เนาะ นี่มันก็จะเข้าหน้าหนาวเลยพี่น้องแต่มันอากาศร้อนร้อน เบาลาดไปทางไหนลมตามทางนั้นเลยพี่น้องดูดิ จักลมอะไรไปนี่ โอ้สุดยอดไอเดียเลยพี่น้องต้มมาม่าด้วยขวดเบียร์ จริงเรามาทำงานพี่น้องมาทำงานเรามาทำงานกันแล้วเราก็เลย นี่แหละ
กินร้อนๆมีแรง
อันนี้เราไม่ได้สร้างภาพเลยพี่น้องนะเพราะว่าการไปอยู่ตรงนั้นอย่างนี้จริงเพราะว่าเราไปสร้างภาพ นี่ของจริงเลย
ใช่ครับเมาก็เมาจริงครับ
เมาจริงพี่น้องดูแก้วดิ จานหมอนจานหมอน
โอ้อันนี้แก้วธรรมชาติครับ ผลิตมาจากธรรมชาติขวดโค้ก ขวดโค้ก เกือบแล้วเกือบได้ทานแล้วเริ่มจะมีปฏิกิริยาเดือด
ถ้าลุงน้องมาด้วยสุดยอดเลย โอ้ จริงๆอะพี่น้อง คือตอนที่บ่าวโคราชเรียนมาเนาะเรียนมา ตอนอยู่ที่ปริญญาเนาะ
เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว
มันความร้อนความเย็นมันแลกเปลี่ยนความนะพี่น้อง มันไม่แตกแต่บ่าวโคราชก็ลืมคิดไปว่าแต่เราไม่ได้คิดว่าเราเรียนสูงนะพี่น้องนะแต่ว่าเราคิดว่าภูมิปัญญาชาวบ้านของเราก็ทำได้เหมือนกัน คุณต้องมีความรู้สูงแล้วคุณต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่ คนที่มีความรู้ต่ำเขาก็มีภูมิปัญญาของเขาเหมือนกันนะพี่น้องนี่บ่าวโคราชเพิ่งเห็นเนี่ยครั้งแรกเลยนี่ แต่ก่อนเรียนเรื่องพวกความเย็นเนาะก็เรียกเป็นความไอ้นั่นนะความร้อนน่ะคอยพวกอะไรเนี่ยเหมือนกัน นี่โอ้สุดยอดเลย ได้มีโอกาสมาดู ไปปริญญาต้องนั่งดูแล้วพี่น้อง เพราะปริญญาเนี่ยไม่มีประโยชน์เลย ต้องมานั่งดูคนทำน่ะภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ
ไม่ได้หุงเขาก็ตุ้งยางให้ดูไหม
นั่นมีหุงเขาทุกอย่างอยู่โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว จะมีโอกาส สงสัยเจ้าอยู่หรือวะรอนานนะพูดอิ่มแล้ว นั่นไม่สนใจใครดอกนะกินอย่างเดียวเลยนั่นน่ะเจ็บใส่กระเป๋าแล้ว อิ่มแล้วใส่กระเป๋าดูกระเป๋าแล้วมีหมดไหมน่ะนะ จะลงงานแล้วไม่ทันใจวันนี้ ขอจัก7-8 ตันก็พอแล้วว่ะ เดี๋ยวเบาเขานั่งฟังเขาก่อน
ยังไม่ได้เนี่ย ใกล้เดือนแล้วมั้ง นะครับลงมือรอ สู้
คลิปได้อยู่
เดี๋ยวรอ เกือบเดือนแล้วครับ
คลิปได้อยู่
เกือบเดือนแล้ว
คลิปนั่งเป่า
เดือนแล้วครับจะเดือนแล้ว เอาเลยครับ มือรอ
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กตอนมัน
นะ
ไหน
มีไก่ก็น่าว่าฉันใส่บนรถนั่นแหละ เน่า
ปีใส่ขี้ไก่มันไม่เน่าถึงนี่เลย
หัวยาวเลยมีแต่เน่าเน่าหมดเลย
ว่าใส่มาหลายปีแล้วนะแล้วยุบสักปีใส่แต่เคมีนะ ใส่ปีแล้วใส่ทุกปีอยู่แต่ว่าเพิ่งมันเว้นปีแล้ว เกี่ยวเลย ลองทดลองดูนะ ทดลองไม่ใส่ขี้ไก่มันจะเป็นอะไร คักกว่าเก่าเลย
เดือดว่าไอ้ทอนนี่ยังวะไม่เข้าใจ
ดูปีนี้ดูห่างๆก็จะได้ไหมปีนั้นห่างๆก็ได้20
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตันดูปี ขนาดห่าง ตายยาวบางวันเป็นเม็ดนะ มันยังได้นะ ปีที่แล้วไอ้3 ตัน 5กันแล้วอ่ะ
มันได้ยังน่ะ
เป้าเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนเย็นนี้จับหูตัว จับหูเออนั่นแหละมันจะได้เย็น
ว้ายร้อน
เสีย
ร้อน
เอาตลาดเนี่ย
ใช้ถุงมือ เห็นว่าบ้านพี่น้องยังมี
จับหูจับหูโคตรจับหูไม่หายจับผีว่ะ จับจริงๆกันเลยเว้ยเมียยังไงลำมับ ตามป้าเขาว่าอะไรเขาทำไปหมด
นี่ไปกินกาแฟต่อได้
กินกาแฟได้ด้วยโอ้พี่น้องดูดิกาแฟได้ด้วยโอ้สุดยอดไอเดียกูดไอเดียเลยอ่านพี่น้อง
คิดไว้
สุดยอดเลยคิดไปก่อนเนาะก็เหมือนเราต้มมาม่าแต่ว่าเราใช้ขวด
เราก็อุ่นไว้ต่อ
มือต่อ
เราจะวางไก่นะวางห่าง
นู่นนะ
เขาร้อนเขาร้อน
เขาปลูกก่อนเองเนาะ
แสดงว่ากลัว
ประมาณขวบหนึ่งก็
อันนี้ลุงเจ้าของไร่มันพี่น้อง
ไม่แน่ใจ
ไม่เน่าหรอกมันเป็นดินทรายขาวไม่เคยเน่า
ดินทรายขาว
แล้วบ่าวเขาขอเขาแป๊บหนึงพี่น้อง
เฮ้ยถ้าหากว่า
ไปกินด้วยกันได้พี่น้องเอ้ยอร่อยด้วย
หากว่า ฝนไม่ตกแล้วมึงเอ้ยถ้าไปกลับรถมึงก็ร้อง ถอยเอาในผืนน่ะกลับได้แต่ทางบนนี่ แต่ว่าไปบนไหนกลับได้คือเองจำได้ไงถูกหลายปี
เป็นไง
เมื่อถ้าไปกลับซีซัวมึงก็ร้อง
อยู่แล้วตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอยู่เลย
เหมือนไก่ไรเขาไง
นี่มันนี่ก็จะมีมาม่านะพี่น้องมีมาม่าแล้วก็มีปลาแดกบองเนาะ
ต้มไข่แดง
ปลาเมื่อกี้ คนกี่กินหมดแล้ว
<laughs>
อร่อยหลายหิวหลาย
เม็ดมาจาก10 คัน
อืม
ก็ใส่ทิ้งไว้ก็ไก่เสี่ยงเดินไปจักคนหนึ่ง
เดี๋ยวมาถ่ายทำนี่
เอาได้ ปลาแต่ไม่ได้ปลาเรามีแต่ปลากลางอะไรประมาณ
ปลาไหลไม่ค่อยออก
เดี๋ยวเปล่าเขาจะตั้งกล้อง
ไหลไม่ทันปลากลางแต่วันน่ะมันออกคือกันแต่ไม่ทัน
แม่นอยู่ปลากลางมันวิ่งละเลย
โอ้ ปลากลางเร็วนะ
กวนหมู
บางทีหย่อนยังไม่ถึงดินเลยยังไม่ถึงน้ำดีก็ล่ำเร็ว
มันกวนหมู
แม่เอาจริงๆเลยปลากลาง
ลงมือเขานี่
ก็ยังไม่ค่อยกินนะ
เสร็จแล้วครับมาม่าตอนนี้
ช้อนลงไปไหนวะ
วันไหนหิวก็กิน
ช้อนว่าตลาด เดี๋ยวกินหาพี่น้องกินอะไรกันเด้อ
ผมตันเจ็ดตันก็ผ่านแล้วเอา6 ตันก็ผ่าน
ได้นะ7 ตัน
โอ้หอมมากเลย
ตอน
เอาไปพอนี่นะตอนนั้นเอาไปพอนี่นะตอนนี้
ตอนเที่ยงร้อนๆเนี่ยอร่อยครับ
เอาเยอะแยะ ฝาไว้ยืนฝา
ได้
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเกิดมาก
ว้าวเราไป8 ตันแล้วเรา
โอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊
ตอนนั้นมีลูกค้าแค่8 ตันกว่า
อืม
โอ้
อร่อยมากพี่น้องอร่อยมาก
ร้อนๆเลยสุดยอด หมดแต่ตอนนั้น ร้อนๆเนี่ยร้อนเลย ร้อนครับ ร้อนๆ สุดยอด มันต้องสดร้อนๆวันนี้ มีแห้ง แป้งใส่ ให้มันลดความร้อนเร็วๆ นี่
ครับนี่ทีมงานแบบโคราช
ลดความร้อนได้
นะ
สุดยอดมากสุดยอดเลย นี่ ทีมงานแบบโคราชสุดยอดเลย
อร่อยสุดยอดครับ
นะครับเดี๋ยวไงก็
ตอนไปน้องไม่กินน้ำมันเด้อ
ใส่ไป 8 ตันกว่าโอ้
ครับ บ่าวโคราชขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเลยพี่น้องเด้อเพราะว่าเดี๋ยว
เราก็ใส่ยูคาเข้าไป8 ตัน
ขอกินข้าวก่อนเนาะแล้วก็
ขออธิบายก่อน
อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามให้บ่าวโคราชเด้อพี่น้องเด้อ
คันนี่โอ้
ขอบคุณครับชมคลิปสวัสดีครับ